<laughs> อยู่ข้างล่างสิ เขาเรียกวัดโบสถ์ม่วงเนาะ
ตามคลองวัดเรา
วัดโบสถ์ม่วงที่ไหนนะ วัดโบสถ์ม่วงอยู่ไสนี่
กลางเสนา
กลางเสนา วัดโบสถ์ม่วงกลางเสนาค่ะ เพื่อน อนุโมทนาสาธุนะคะ เป็นวัดกำลังบูรณะอยู่นะคะ บูรณะแต่ข้างในก็สวยงามค่ะ หนูถอยลูกถอยให้ยายทำงานลูกไม่ยายทำไหมนี่ เก็บไป ถอยลูกถอย เก็บไปแล้วก็ให้ มาบูชากันนะคะ ร่วมทำ โอดช่วยกันค่ะ ผู้คนก็มาเยอะนะคะหลั่งไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆเลย สวยงามมากเลยค่ะ มารวมทำบุญกันนะคะ วัด มือแรงไปงานมาค่ะ ก็อยู่มีหม่องเวลาพักผ่อน ชมวัด สวยๆงามๆไปด้วยกันนะคะ เย็นยืน ติดกับพัดลม มาทำบุญค่ะ คนมาเยอะค่ะ นะคะ คนก็มาเที่ยวกันเยอะนะคะ มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะคะ ปาหนู มีโพ ไปยัง นะคะ ไป เดินทาง อันนี้คือช้าง
ไปลอดใต้ฐานพระประธานก่อน สักสามรอบ
ช้างคู่ค่ะ ช้างคู่
เดินรอบ
มีที่มาที่ไป อุ้ยอ้วนเหมือนช้างเลยนี่ <laughs> หนูแม่จ๋าอ้วนเหมือนช้างไหม
เหมือนมากมาก
อ้วนเหมือนช้าง คนก็มาเยอะนะคะ
อันนี้เป็นกระดาษแม่
ไป โอ้เขาถ่ายนี่มันเป็นตรงกลางนี่ท็อป
ไม่นะแม่ละคอดิ
คนยืนตรงกลางเป็นสร้างถ่ายแม่เนี่ยค่ะ คนหลายปะมาถ่ายละ
แม่ดูดิ แม่ดูช้าง
ค่ะ ไป นี่คือทางลงค่ะ อุ้ยแม่
จุดที่สองขอพรที่เจดีย์เก่าได้เลยนะครับ ด้านหน้าเลยครับ
ค่ะ จะไปจับลูก โอ้โอ้ข้างๆนี่ก็สวยนะคะ ลมเย็นดีจัง
ด้านหน้าได้เลยนะครับ จุดที่สองครับ
สวยนะคะ ดูรอบๆยังสวยเลย โอ้ลมเย็นดีมากนะคะ ลมเย็นดีมาก โอ้ดูสวย สวยค่ะเทศบาลเมืองเจ้าเจ็ด เทศบาลเมืองเจ้าเจ็ด สวยจังเลย นะคะ รับชมไป ด้วยกันนะคะ เรื่อยๆเลยนะคะสวยงามค่ะ โอ้เย็นค่ะเย็นมาก นี่คือทางลงนะคะ กำลังบูรณะกัน ก็ มาเรื่อยนะคะเพื่อนๆ กำลัง บูรณะ กันอยู่ ทางลงเนาะ ขึ้นข้างบนเย็นเย็นมาก อันนี้คือข้างล่างนะคะที่เรา ภาพเอ้ย ว่าพี่อีกรอบ สวยงาม ดูให้จบนะคะเราวันนี้เรามาให้ครบเซตเลยเนาะ ได้มาทำบุญร่วมกัน เซตเลยสวยๆ อำเภอเสนานะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์แอดกาหลงพาเลาะด้วยนะคะเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กาหลงด้วยค่ะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปในต่อๆไปนะคะ